เอาครับมื้อนี้ครับมื้อนี้วันที่16ครับ มื้อนี้บ่ ฝนบ่ตกนะครับฝนบ่ตกครับ ครับป๋าปออ้วนมาครับ มาเอาปลาอีกมื้อนึงครับ เพื่อบาทนี้ครับ เอาไปอัดลงให้มันแน่นๆครับล้อเม็ดแสน3 หัว <laughs> ที่ขึ้นไว้ครับขึ้นไว้โชว์ครับ ครับแม็ดแสนคุณภาพครับ แสนสามเอ้ยแสนแล้วก็30,000 20,000 10,000 10,000 10,000 10,000ฮอดเก้าครับ3 หัวครับ ถือว่าเป็น แม็ดแสนของน้องหมูน้อยแสนคุณภาพครับ แต่ต้องจับฉลากเข้าไม้เท่านั้นครับ จับฉลากเข้าไม้เท่านั้นครับ นี่แหละครับปลาที่ผม เอาไปอัดลงครับอัดลงแล้วลงเล่าครับอัดลงครับอัดตลอดครับ มื้อนี้ก็สิขนครับ เพราะว่า ครับน้ำเพิ่นขนเพิ่นสูบออกคุณครับมันแห้งหมดแล้วครับ มันแห้งหมดแล้วครับ อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับ อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วสำหรับ ปลาสวายครับ เฮาก็สิ แม่น บ่ล็อตสุดท้ายเฮาก็สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับให้พี่น้องเบิ่ง เท่านี้นะครับเพราะว่าครับ ผมได้ปลาบ่อบักไงนี่ครับ นี่ครับได้ปลาบ่อบักไงครับ พี่น้องก็คิดเบิ่งรถว่า ปลาซื้อ100,000มันสิได้หน่อยได้หลายปานใดครับ ครับผมเอาไปปลาตั้นก็30,000กว่าครับเอาไปให้บ้านน้องว่าโพชัยก็30,000ปลายครับ ครับ เราก็ขาย เรามื้อนี้ก็ได้นี่แล้วล่ะครับที่เหลือก็ อัดลงบ่อเจ้าของครับแน่นอิงติ้งครับ ล้อเม็ดแสน3 หัวครับ ครับหางเงาฮอดเก้าครับหางหมื่นครับ หางหมื่น พี่น้องขาผม ครับว่าเปิดมือใดพี่น้องเฝ้าจองนะครับครับแต่ว่า นี่ปลาผมจะเล่นปลา3 โลครับเล่นปลา3 โลโอ้ มันแห้งมันแห้ง ครับ
มันผักไว้แล้วมันแข็งแรง
อันมันพักไว้โดนมันสิอันนั้นตัว การจับนี่เขาจับไล่อันนั้นของมัน มันยังบ่ดิ้นแห้งครับ
ผักได้
น่าจะจับไล่ขวางมันวัดได้แห้งครับ จับเป็นละตามตัวปลาครับด้วยหลักการครับ ผมปลาบ่อ้วนจักฮอดวิธีจับปลาครับยังบ่บอกผู้ใดอันนี้ผมบอกซื่อๆได้นี่ <laughs> ว่า เจ้าจับขวางเส้นมันแห้งเจ้าจับรองน้ำปลา ครับ
หรือว่าอะไรเชี่ย
นี่แหละครับผม เที่ยวไปลงบ่อแข่งครับ บ่อเงินแสนของผมครับ เพื่อสิให้พี่น้องครับ ครับมาเล่นน้ำกันครับแสนหางหมื่นครับ ครับรางวัลที่1เงินสด100,000 บาทที่2 30,000ที่3 20,000ที่4 5 6 7 8 9รางวัลละหมื่นครับ ครับ อันได้เล่นแล้วครับ ผมเล่นอีหลีครับบ่เล่นอีเล่น อันผมว่าได้เล่นก็คือเล่นบัก คักๆเลยครับ โอเคเด้อครับอันนี้ ผมสิถ่ายทำให้เบิ่งครับตอนเอาขึ้นครับ ปลาแข็งแรงดีครับมันเอาไว้โดนครับแข็งแรงดีมากเลย ครับ ครับมื้อนี้ครับแวะเซ็นรายได้อยู่บริษัทจักหน่อย ครับเพิ่นก็เลยได้ปลาครับ เอาปลาพักไว้โดนครับปลาพักไว้โดนแข็งแรงเลยครับ ครับ มันคือแข็งแรงเดี๋ยวปล่อยลากไม่ซะเป็นหยัง มันพักไว้โดนโพดมันแข็งแรง ครับโอเคครับ นี่แหละครับหน่อยบ่หลายพี่น้อง แต่ว่า ปลาเจ็ดเฮาก็บ่ให้น้อยนาครับปลาจีนปลายี่สกครับสวายดกยี่สกเดือดครับ บ่เดือดจังไดครับผมไปขนมาลง มันบ่เดือดกายมันรู้ไปตัว <laughs> ครับมันต้องจักวังมันตัวมันต้องจักวังมัน เอาไปลงมันสิมีวังมีอิหยังยื่นก็แล้วแต่มันสิไปอยู่ครับ มันบ่อยากอยู่กับมันขึ้นมาอยู่เทิงโคกเลย โอเคครับ